เปิดสูตรสร้างอาชีพกับ Nestle Professional ให้คุณเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆ
สวัสดีครับ ผมเชฟโอจาก Nestle Professional คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำข้าวหมูแดงและข้าวหมูกรอบ เมนูอร่อยจานด่วนที่หลายคนติดใจ เมนูนี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ไม่ว่าใครๆก็สามารถทำขายได้ พร้อมแล้วไปดูส่วนผสมกันเลยครับ
ส่วนผสมของหมูแดง สะโพกหมูหั่นเส้นหนา1คูณ2นิ้ว น้ำหนัก 1,000 กรัม น้ำตาลทรายขาว 8 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวบด 1 ช้อนชาพูน แม็กกี้ซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะพูน แม็กกี้ซอสปรุงอาหาร สูตรเข้มข้นเข้าเนื้อ 2 ช้อนโต๊ะ แม็กกี้เชฟซีเคร็ตผงปรุงอาหาร 1 ช้อนชา ผงพะโล้ครึ่งช้อนชา อังคักป่น 1 ช้อนชาพูน น้ำขิงแผ่นดอง 3 รส 2 ช้อนโต๊ะ
เริ่มแรกเรามาเตรียมทำหมูแดงกันก่อนนะครับ โดยการจะทำหมูแดงให้นุ่มและอร่อยนั้นขึ้นอยู่กับการเลือกส่วนผสม และชิ้นส่วนของเนื้อหมู โดยวันนี้ผมเลือกใช้สะโพกหมู และก็จะมีส่วนผสม นั่นก็คือตัวแม็กกี้นะครับ ซอสหอยนางรมสำหรับหมักหมูแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้หมูของเราเนี่ยมีความนุ่ม ชุ่มฉ่ำไม่กระด้างนะครับตามด้วยตัวแม็กกี้ซอสปรุงอาหารสูตรเข้มข้นนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นและสีสันให้น่ารับประทานครับ ตามด้วยแม็กกี้เชฟซีเคร็ตผงปรุงอาหาร ตัวนี้เข้มข้นนะครับ ใช้เพียงเล็กน้อยถ้าเทียบกับผงปรุงรสทั่วไป ตัวนี้เนี่ยจะทำให้หมูแดงของเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยโดดเด่นนะครับ จากนั้นจะตามด้วยเครื่องปรุงอื่นๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟนะครับ เราก็จะใช้ไฟกลางนะครับผมค่อยๆเคี่ยวส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ข้นนะครับ ตัวซอสเดือดได้ที่แล้วนะครับ มันก็จะข้นขึ้นเล็กน้อยนะครับ ปิดไฟนะครับผมแล้วก็พักไว้ให้ตัวซอสเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาหมักหมูกันครับสำหรับหมูแดงสูตรนี้นะครับ แนะนำให้หมักอย่างน้อย 30 นาทีนะครับ หรือว่าหมักข้ามคืนทิ้งไว้ในตู้เย็นได้นะครับ นวดเบาๆนะครับ เพื่อให้ตัวซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้มากยิ่งขึ้นนะครับเคล้าเนื้อหมูกับซอสเนี่ยทั่วแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะหมักไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาย่างกันครับ โดยวันนี้เนี่ยผมได้อุ่นเตาอบไว้แล้วนะครับที่ 180 องศาครับผม จากนั้นผมก็จะใช้น้ำใส่ลงไปในถาดรองนะครับ เหตุผลที่ใช้น้ำจะทำให้หมูแดงของเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปนะครับ และที่สำคัญเนี่ยน้ำของหมูที่ตกลงมาในถาดเนี่ยเราจะเอาไปทำซอสนะครับ การย่างหมูแดงหรือการสุกหมูแดงทำได้หลายวิธีนะครับผม หรือว่าจะย่างบนเตาถ่าน วันนี้ผมใช้เตาอบจะอบประมาณ 10 นาทีก่อน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาออกมาทาน้ำซอสที่เราหมักไว้นะครับผม แล้วก็กลับไปอบต่ออีก 10 นาทีเมื่อหมูแดงสุกแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าชิ้นของเนื้อหมูเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงนะครับ จะแห้งขึ้นเล็กน้อยนะครับ ด้านนอกก็จะมีความเกรียมนะครับผม แล้วก็จะมันวาวด้วยตัวซอสที่เราหมักไว้นะครับ ก็จะเอาน้ำที่เรารองไว้ในถาดเนี่ยเทกลับไปในเพื่อที่เอาไว้ทำน้ำราด ตัวนี้คือเคล็ดลับความอร่อยเลยนะครับ เพราะว่าความหวานจากเนื้อหมูเนี่ยจะลงมาอยู่ในนี้หมดนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำหมูกรอบกันครับ
ส่วนผสมของหมูกรอบ หมูสามชั้นทั้งผืน บางด้านเนื้อตามยาว 1,000 กรัม ผงพะโล้ 1 ช้อนชา แม็กกี้ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะพูน แม็กกี้เชฟซีเครตผงปรุงอาหาร 1 ช้อนชา น้ำส้มสายชูกลั่น 30 มิลลิลิตร เกลือป่น 30 กรัม
สำหรับการทำหมูกรอบนั้นนอกจากความกรอบแล้วรสชาติก็สำคัญเราจะมาปรุงรสด้วยแม็กกี้ซอสหอยนางรมแม็กกี้เชฟซีเครตผงปรุงอาหารและผงพะโล้นะครับผมจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันก่อน นะครับ หลังจากนั้นก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เนื้อหมู3ชั้นนะครับผมก็จะทำการบั้งนะครับทำให้ซอสที่เราทาเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีขึ้นนะครับ โอเคก็เหตุผลที่ไม่ทาด้านหนังนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาไปทอดเนี่ยจะทำให้หนังเนี่ยไม่กรอบแล้วก็ไหม้ง่ายครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะหมักหมู3ชั้นไว้ประมาณ30นาทีนะครับ โดยวิธีการนึ่งก็คือจะเอาด้านซอสนะครับลงนะครับเอาด้านหนังขึ้นนะครับจะนึ่งหมูให้สุกนะครับใช้เวลาประมาณ60นาทีครับ การที่จะทำให้หนังหมูกรอบและไม่กระด้างนะครับผมเราจะใช้ส้อมหรือเหล็กจิ้มนะครับให้ทั่วหนังหมูในขณะที่ร้อนนะครับซึ่งมันจะทำให้ไขมันของหมูเนี่ยซึมออกมานะครับ พอทั่วดีแล้วนะครับผมเราจะทาตัวหนังเนี่ยครับด้วยน้ำส้มสายชูเนี่ยจะทำให้ตัวหนังหมูเนี่ยฟูนะครับแล้วก็กรอบนานนะครับผมก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับทาให้ทั่วเหมือนกันนะครับ เราจะตากทิ้งไว้นะครับ2ชั่วโมงเมื่อหนังหมูแห้งดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำมีดมาบ้างนะครับผมหั่นตามยาวนะครับผมประมาณ2เซนติเมตรหั่นพอให้ถึงตรงแค่มันนะครับผมไม่ต้องให้ถึงเนื้อนะครับ เราก็จะนำลงทอดนะครับก้นของกระทะเนี่ยผมจะรองด้วยตะแกรงเพื่อไม่ให้หนังหมูเนี่ยสัมผัสกับตัวพื้นผิวของกระทะโดยตรงนะครับและจะยังช่วยให้หนังหมูกรอบแล้วก็ไม่ไหม้เวลาทอดครับผมเราก็จะเอาด้านหนังลงก่อนนะครับหลังจากที่เราใส่หมูลงไปแล้วนะครับตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเดือดนะตัวหนังเนี่ยก็จะเริ่มพองนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ฝาปิดนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ ก็ได้หมูแดงหมูกรอบที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นและเดี๋ยวเรากลับมาทำน้ำราดหมูแดงกันครับ
ส่วนผสมของน้ำราดหมูแดง ขิงแก่ปอกสับหยาบ 3 ช้อนโต๊ะ ข่าปอกสับหยาบ 1 ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยหยาบ 100 กรัม กระเทียมจีนบุบพอแตก 80 กรัม ผงพะโล้ 2 ช้อนชา เต้าเจี้ยวบด 100 กรัม แม็กกี้ซอสหอยนางรม 200 กรัม แม็กกี้ซอสปรุงอาหารสูตรเข้มข้นเข้าเนื้อ 4 ช้อนโต๊ะ แม็กกี้เชฟซีเครตผงปรุงอาหาร 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม ซีอิ๊วดำหวาน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 2,000 มิลลิลิตร แป้งเท้าใหญ่ม่อม 3 ช้อนโต๊ะพูน ผสมน้ำ 100 มิลลิลิตร น้ำที่ได้จากการย่างและหมักหมูแดงของสำหรับสูตร 1 กิโลกรัม
เริ่มจากปั่นตัวหัวหอมนะครับผม กระเทียมครับ ตัวขิงครับ ตามด้วยข่าครับน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเทส่วนผสมที่เราปั่นไว้นะครับลงไปในหม้อจากนั้นนะครับผมจะใส่ตัวน้ำหมักที่เหลือจากการหมักนะครับใส่ลงไปเลยตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ เต้าเจี้ยวบดครับซีอิ๊วดำหวานครับ ผงพะโล้ครับ คนตัวส่วนผสมนะครับก็คือให้น้ำตาลปี๊บนะครับพอละลายนะครับซอสก็เดือดได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยตัวแม็กกี้ซอสปรุงอาหารสูตรเข้มข้นเข้าเนื้อนะครับ แม็กกี้ซอสหอยนางรมนะครับ และแม็กกี้ผงปรุงเชฟซีเคร็ตนะครับคนให้ส่วนผสมเข้ากันเดี๋ยวเราจะเติมแป้งลงไปนะครับเพื่อทำให้ตัวซอสข้นครับระหว่างที่เทแป้งลงไปนะครับใช้ทัพพีคนน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเทแป้งลงไปเป็นสายเล็กๆนะครับเพื่อไม่ให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนนะครับตัวแป้งก็สุกดีแล้วนะครับสังเกตได้ง่ายๆก็คือตัวซอสเนี่ยจะมีสีใสนะครับผมจะไม่ขุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาลงจานกันครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบของเราพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วนะครับโดยผมจะวางหมูกรอบนะครับข้างๆกับข้าวแบบนี้นะครับทั้งหมูกรอบหมูแดง ตามด้วยไข่ต้มนะครับกุนเชียงผักกวางตุ้งครับผมขิงดองแตงกวาต้นหอมครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นั่นก็คือน้ำราดหมูแดงนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับผม ในการทำหมูแดงหมูกรอบและน้ำราดหมูแดงเราก็จะทำทีเดียวแล้วค่อยหั่นแบ่งขายโดยต้นทุนการทำหมูแดงสูตรนี้นะครับอยู่ที่170 บาทหมูกรอบอยู่ที่204 บาทหากขายพร้อมข้าวใส่ทั้งหมูแดงและหมูกรอบต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 21-25 บาทครับราคาแนะนำขายอยู่ที่ 40 บาทถึง 45 หากเราเพิ่มไข่ต้มและกุนเชียงทอดนะครับจะอยู่ที่ 31-35 บาทราคาแนะนำขายต่อจานอยู่ที่ 50-55 บาทครับครับผมนอกจากข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วยังสามารถทำเป็นบะหมี่หมูแดงหมูกรอบเพื่อเพิ่มเมนูตัวเลือกให้กับลูกค้าได้อีกด้วยครับ และถ้าใครอยากให้เราสอนเมนูอะไรหรือใครมีเคล็ดลับดีๆที่ใช้ที่ร้านอยู่แล้วสามารถคอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันได้เลยนะครับ
หากคุณกำลังหาผู้ช่วยในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือต้องการยกระดับสร้างมูลค่าเพิ่มกับเมนูของคุณ ติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ nestleprofessional.co.th หรือกดลิงก์ที่แคปชั่นด้านล่าง ทีมงานขายของเราจะติดต่อกลับเพื่อให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพ มาก้าวสู่การเป็นเจ้าของร้านแบบมือโปร เริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆ กับ Nestle Professional กันครับ